โอ้ยมาซาแทนมาลงจกจัก
โอ้ยมาให้แม่ตัว
เอาไป20
ใกล้
โอ้จ้าจ้า
เอาไปใกล้ๆอ้อนเผลอๆเข้าไป
ผมล้างค่าให้
เข้าเข้าเข้ามารถอยู่รถ อ้อนอ้อนอยู่รถ
หลบกันครับ
เอาเรื่องจากอันนี้ เออคุณตรงนั้นน่ะ
อยู่ไหน
ตัวตั้งโมวาเตี้ย
ล็อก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  ถ่ายรูป
ส่งให้หน่อยนะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มนะครับ
ยิ้มหลาสันลอยอยู่
ยิ้มคนเดียวยิ้มคนเดียว
เอาหัวหน้าไปหัวหน้าไป
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หัวหน้าอยู่กลางนะครับมาเชิญกลางครับเชิญกลาง
หัวหน้ายืนสองทางเลยหัวหน้ายืนตรงนี้ค่ะ ด้วยใจนะคะ
ครับ
ด้วยใจครับ
อยู่ตรงกลางเลยครับ
โอ้น้ำตาจะไหล
เอาวะอะไรอะไรนะ
หนึ่งสอง
กับบรรยากาศเจ้าหน้าที่และแม่ค้ามาส่ง หัวหน้าอุทยาน
ยิ้มนะ
แม่ข้าคือมือผมยิ้มจากคนช่วงนั้น ตลอด แม่ข้าคือมายิ้มจากคน
ไม่ได้พันหรอ
วันละ
อ้าวได้ยัง
ต้องกล่าวไหมเนี่ย กล่าวลงไปกล่าวข้างล่างกัน
สักหน่อยสักหน่อยหัวหน้ายืนฝั่งนี้ค่ะเพราะฝั่งนู้นมีแล้ว ฝั่งนู้นมีแล้วฝั่งนี้
วิดีโอคน
รอเปิดมีอะไรที่เรา
มาทำไปไหน
เอาแล้วไม่มีตัวแทนกล่าวกับพวก
ไป ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีครับเป็นวันมงคลของเราชาวศูนย์วังกวางทุกคนทุกท่านตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้ประกอบการร้านค้า ผมในฐานะตัวแทนผู้ประกอบการร้านค้าอุทยานแห่งชาติวังกวาง มีความยินดีมากที่หัวหน้า ได้ย้ายไปเอาตำแหน่งที่สูงขึ้นดังข้อความที่ว่า เสียใจที่หัวหน้าย้ายไปดีใจที่หัวหน้าก้าวหน้าข้อความนี้กินใจครับผมคิดมาหนึ่งคืน ตั้งใจตอนแรกวัตถุประสงค์ตั้ง ผู้ประกอบการทุกท่านว่าจะไปทานข้าวเย็นกับหัวหน้าเมื่อวันที่ 13 ตอนที่เราประชุมกันครั้งแรก พอตอนหลังสถานการณ์เปลี่ยนไปก็ปรับไปตามสถานการณ์ เลยเมื่อคืนก็ทุกคนส่งกำลังใจให้บอกว่าไปด้วยใจไปกินข้าวกับหัวหน้า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่หัวหน้ามาอยู่ภูกระดึงครบ 4 ปีเต็ม พวกเราซาบซึ้งในผลงานของหัวหน้าตลอดจนกัลยาณมิตรของหัวหน้า ที่ทำให้ทุกคนซาบซึ้งมากนี่เป็นครั้งแรกครับที่พวกเราได้มาส่งหน้าเสาธง ขอให้หัวหน้าสูงเหนือเสาธงและก็ให้ชีวิตเป็นสีเขียวเหมือนกับ สนามแห่งนี้ และ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนภูกระดึง เจ้าปู่ภูกระดึงองค์พระพุทธเมตตา ในฐานะผมเป็นคนสิชนขอบารมีไอ้ไข่วัดเจดีย์จงคุ้มครองหัวหน้าและครอบครัวและให้มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปในชีวิตราชการขอได้ไหว้รับนะครับ
โอ้
ย้ายไปก็ เสียใจทุกคนเสียใจ
ครับ
ครับ
ลำดับต่อไป ครับลำดับต่อไปขอให้ผู้อาวุโสที่มีร่างกายแข็งแรง เชิญยายนวลครับไปคล้องกองแรง76ครับ76ปี ครับแข็งแรงสุดครับ อวยพร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนต่อไป คุณป้าทิพวรรณ
ครับเช่นกันครับ
ครับนี่75ครับ75 เอา73 70โลครับ70โล
ครับขอบคุณครับ
ต่อไป67ครับ67ครับ67 67ครับ67 67
เลขงวดนี้ งวดนี้
กระดาษนะจดไว้
จะจับไม่ได้จับไป ป้าใจตึงไปไป67 67ไปตามได้64ครับ64
อย่าลืมเรื่องวันจดไว้ สองกระดาษ
หัวหน้าสวนแต่ยังวัยรุ่นอยู่ เดี๋ยวหัวหน้าสวน
รับอะไรหน่อยมารับอะไรหน่อย
เอา แกจัดการกันเรียนไหมครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดอกไม้ดอกไม้ไม้ก้อยดอกไม้
ได้ตามอายุได้ตามอายุ
ตามอายุ
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
เดี๋ยวเราถ่ายรูปที่ด้วย
ตามอายุนะคะตามอายุตามอายุ
ไม่อยาก50นะ
ไม่อยาก50
ครับผม
เ
ถ้าเป็นที่ดีมาแน่นอนเลยรออยู่นะรออยู่
ตอนนี้ไปเดินมา
ครับครับครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้เตรียมไปอย่างนี้ มาถึงนี่ไม่กล้า
แม่ค้าน้อยเหรอ แม่ค้าน้อยนะ
เดี๋ยวแล้ว อะไรอยู่เหรอ
อย่านำพาร่ำรวยร่ำรวย
อย่านำพาอย่านำพา
ก็มา ยืนเหมือนเดิมดีกว่าไหมเดี๋ยวผมจะได้ขอบคุณ ครับก็ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ต้อง ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ มีวันนี้ ให้กับผม ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมเดินขึ้นมา บนยอดภูครั้งนี้ เพื่อที่จะมาบอกกล่าวนะครับล่ำลากับแม่ๆทั้งหลายนะครับด้วยความที่ว่า อยู่มา4 ปี นะครับ4 ปีเต็ม แล้วก็ อยากจะกลับบ้านนะครับ อยากจะกลับบ้านก็คิดว่า4 ปีก็พยายามทำดีที่สุดนะครับให้กับอุทยานชาติภูกระดึงเรานะครับ ก็ตั้งใจมาเพราะว่าเจ้านาย ให้มาพัฒนาก็มาพัฒนาแต่ว่า จะได้ดีมากน้อยแค่ไหนอันนั้นก็อยู่ที่ ไม่ว่าจะแม่ประเมินเจ้าหน้าที่เราประเมินหรือนักท่องเที่ยวประเมิน
สุดๆแล้วค่ะชมเชยนะคะ
ครับ ครับแล้วรออีก step หนึ่งก็นั่นน่ะเราได้รับงบประมาณมานะครับอันนั้น ก็โชคดี ก็อยากให้ครับอยากให้เสร็จเร็วๆพวกเราจะได้ ขายกัน แบบ นะครับร่ำร่ำรวยรวย ก็ เสียดายเหมือนกันนะครับที่ต้อง จากชาวภูกระดึง แต่ว่ามันถึง วิถีชีวิตที่ผมต้องเดินทางนะครับ ก็ต้องไปนะครับ ก็มาเที่ยวนะครับ มีโอกาสจะกลับมาเที่ยวนะครับ
เที่ยวมาตรวจงาน
หรือไม่ก็ ถ้าโชคดี นั่นก็จะมาตรวจงานนะครับหวังว่าวันหนึ่งคงมีโอกาสได้มาตรวจงาน
สมหวังค่ะสมหวังครับ
นะครับ ครับ
ตัวไปใจคิดถึงนะคะหัวหน้า
แล้วก็ สุดท้ายก็ขอให้ แม่ๆทั้งหลายนะครับ ทุกท่านนะครับที่มาส่งวันนี้และบางคนที่อยู่ที่ร้านยังยุ่งเก็บของอยู่เก็บเงินอยู่ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ท่านหัวหน้าไปอยู่ตรงไหนก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
ดีใจมากครับดีใจมาก
อย่าลืมสัญญานะคะ
ครับ